เมื่อวานนี้ค่ะที่ตุรกีก็มีการเลือกตั้งรอบที่สองแล้วสุดท้ายท้ายสุดเออร์โดอันก็ได้กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นะครับซึ่งเขาสามารถที่จะเอาชนะคู่แข่งนะครับที่เป็นคนของพรรคฝ่ายค้านได้สำเร็จ ซึ่งแอร์โดอันและก็ผู้สนับสนุนนะครับเมื่อคืนนี้มีการออกมาเฉลิมฉลองชัยชนะกันตลอดทั้งคืนเลย
ค่ะ
ซึ่งแอร์โดอันเขาก็บอกนะครับว่าชัยชนะครั้งนี้ถือว่าเป็นชัยชนะของประเทศตุรกีทั้งหมดครับ ผลการนับคะแนนการเลือกตั้งประธานาธิบดีรอบสองของตุรกีเมื่อวานนี้นะครับปรากฏว่าเรเจป ไตยิป แอร์โดอัน ประธานาธิบดีคนปัจจุบันวัย หกสิบเก้า ปีเป็นผู้ชนะ ซึ่งเขาได้คะแนนเสียงไปทั้งหมด ห้าสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามารถเอาชนะคู่แข่งเคมาล คิลิชดาโรกู ที่ได้คะแนนไป สี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผู้สนับสนุนแอร์โดอันนะครับต่างก็ออกมาเฉลิมฉลองชัยชนะกันตลอดทั้งคืน หลังจากที่รู้ผลการเลือกตั้งขณะที่แอร์โดอันนะครับก็ได้ออกมากล่าวขอบคุณคนที่ให้การสนับสนุนเขาที่ด้านนอกของทำเนียบประธานาธิบดีในกรุงอังการา แอร์โดอันนะครับได้บอกกับชาวตุรกีที่ด้านนอกของทำเนียบนะครับที่มารวมตัวกัน
ค่ะ
มากกว่า สามแสนสองหมื่น คน
นี่เยอะมากนะคะอืม
ที่ ใช่ครับที่มารอฟังนะครับการปราศัยของเขาหลังการเลือกตั้ง ซึ่งแอร์โดอันนะครับเขาก็บอกว่าคนที่ชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ได้มีแต่พวกเราเท่านั้น แต่เป็นประเทศตุรกีทั้งหมดที่ชนะ แม้ว่าตอนนี้นะครับทางกกต.ของตุรกี
ค่ะ
จะยังไม่ได้ประกาศผลการเลือกตั้งแบบเป็นทางการแต่ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าแอร์โดอันคือผู้ที่ชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างไม่ต้องสงสัย
อืม เรามาลองสังเกตกันดูนะคะคุณผู้ชมมีตัวเลขคนที่มารอการฟังปราศัยของแอร์โดอันถึง สามแสนสองหมื่น คน
ครับ
จำนวน สามแสนสองหมื่น คนนี่ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะแล้วการเลือกตั้งทุกประเทศแหละค่ะที่เป็นระบอบประชาธิปไตยนี่ดูภาพมุมสูงนะเยอะขนาดนี้มันก็สะท้อนถึงความต้องการของคนในประเทศนี้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะคิลิสดาโลกูซึ่งเป็นคู่แข่งที่คะแนนสูสีกันมากนะในช่วงการเลือกตั้งรอบแรกแล้วต้องมีการจัดเลือกตั้งรอบที่สองแล้วก็แพ้กันไปเพียงแค่
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยนะคะเขามีการตอบโต้บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยการที่แอร์โดอันชนะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการเลือกตั้งที่อยุติธรรมในรอบหลายปีนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝ่ายค้านของตุรกีก็เชื่อว่าจะสามารถเอาชนะแอร์โดอันได้ในการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นการทำโพลหรือการวิเคราะห์เรื่องการเลือกตั้งรอบนี้คือเพราะอะไรมันมีเหตุผลคุณผู้ชมก่อนหน้านี้รัฐบาลของแอร์โดอันเนี่ยค่ะเขาล้มเหลวในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็มีวิกฤตนะคะเรื่องของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเนาะครั้งนั้นที่เรารายงานกันนะคะแผ่นดินไหวน่ากลัวมากมีคนเสียชีวิตในตุรกีมากกว่า
ครับ ครับ
ห้าหมื่น คน และเหตุการณ์เหล่านั้นทับถมกันก็เลยทำให้ความนิยมของรัฐบาลแอร์โดอันเนี่ยลดลง เพราะประชาชนก็มองว่ารัฐบาลรับมือกับวิกฤตได้ไม่ดีเพียงพอ แต่สุดท้ายแอร์โดอันชนะคุณผู้ชม แล้วการชนะครั้งนี้ก็ทำให้เขาเนี่ยจะต้องดำรงตำแหน่งต่อเนื่องไปอีก ห้า ปี เป็นการสืบทอดอำนาจต่อไปหลังจากที่เขาเนี่ยปกครองประเทศเป็นประธานาธิบดีมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ
ครับคือแม้แต่ก่อนการเลือกตั้งนะครับก็มีการทำโพลผลสำรวจคือตอนแรกเนี่ยบ่งชี้ว่าแอร์โดอันเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายแพ้
พ่ายแพ้เนาะ
แล้วก็อาจจะทำให้เขาหลุดจากตำแหน่งแต่ว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงนะครับเขาก็มีการหยิบยกแนวคิดเรื่องเอ่อความเป็นชาตินิยมนะครับความเป็นอนุรักษ์นิยมขึ้นมาหาเสียงแล้วก็มีการหาเสียงแบบโจมตีฝ่ายตรงข้ามด้วยก็เลยทำให้คะแนนเสียงของแอร์โดอันพุ่งกลับขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืมแต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้ก็คือประเด็นของคนที่ได้ที่สามอ่ะนะคะที่เขาออกมาประกาศว่าเขาจะสนับสนุนแอร์โดอันนี่น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยเพราะถ้าหากว่าคนสนับสนุนของคนที่ได้ที่สามมาเทคะแนนให้แอร์โดอันซึ่งก็น่าจะใช่ก็เลยทำให้เขาชนะไปแต่การชนะนี้มันมีนัยยะนะคุณผู้ชม
อ่าครับ
ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ กับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะในการเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยนะคะไม่แน่พรรคฝ่ายค้านหรือว่าคิลิสคาโดกูถ้าหากว่า ทำการเมืองหรือว่าตรวจสอบกันดีๆไม่แน่แอร์โดอันอาจจะถูกล้มนะในการเลือกตั้งรอบหน้า
ครับ คือแอร์โดอันเนี่ยชนะไป ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วนคู่แข่งคิลิสดาโรกูได้ไป
อ่า
สี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คือพูดจริงๆนะมันก็เรียกได้ว่าครึ่งครึ่ง
เออสามสี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ สี่ ค่ะ
นะครับต่างฝ่ายต่างก็ได้แบบเออแอร์โดอันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มานิดนึงส่วนคู่แข่งได้เกือบเกือบ
ใช่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็เนี่ยแหละคือคะแนนของคนที่ได้ที่สามอ่ะเขามาเทให้กับแอร์โดอัน
ครับ ครับแล้วนักวิชาการเขาก็กังวลนะครับว่าคือในเมื่อทั้งสองฝ่ายมีคะแนนเสียงที่ค่อนข้างสูสีกันมากเขาก็กลัวว่าสภาพสังคมในตุรกีต่อจากนี้เนี่ยมันอาจจะมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายระหว่างคนที่สนับสนุนแอร์โดอันกับคนที่สนับสนุนคิริสดาโรกูหรือเปล่าเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยมีแนวคิดการบริหารประเทศที่เรียกว่าตรงข้ามกันเลยเพราะแอร์โดอันนะครับเขาก็เป็นแนวคิดชาตินิยมแล้วก็อนุรักษ์นิยมนะครับการหาเสียงก็มุ่งเน้นไปที่เรื่องความรักชาติ
ค่ะ เออ
แล้วก็ตัวของ คิริสดาโรกูนะครับก็ค่อนข้างมีความเสรีนิยมที่บอกว่าจะทำประเทศให้มีความสมัยใหม่แล้วก็จะมีการยอมรับเรื่องของความหลากหลายทางเพศด้วยแต่ว่าตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่แอร์โดอันเนี่ยเขาไม่ได้ไปทางนั้นและเขาก็มีนโยบายที่แข็งกร้าวต่อกลุ่มชาวเคิร์ดที่เขากล่าวหานะครับว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายแล้วก็
ค่ะ
ทำให้แอร์โดอันนะครับยังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในเรื่องการปราบปรามฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองในช่วงหลายปีที่ผ่านมาซึ่งต่างชาตินะครับก็บอกว่าเป็นการคุกคามประชาธิปไตยในตุรกีแต่ว่าคนตุรกีนะครับที่สนับสนุนแอร์โดอันเนี่ยเขาก็มองว่า
ค่ะ
แอร์โดอันเนี่ยเป็นผู้นำที่เข้มแข็งแล้วก็มีความเด็ดขาดซึ่งก็เป็นคุณสมบัติที่ชาวตุรกีต้องการ
อืมเนี่ยนะคะก็ การเมืองเคลื่อนตัวคุณผู้ชมโดยเฉพาะระบอบประชาธิปไตย เราจะเห็นจากตัวเลขนะคะ การเลือกตั้งเนี่ยแหละ อย่างที่คุณชาญชัยบอกก็คือว่าตัวเลขเนี่ยมันไม่ทิ้งขาดสักเท่าไหร่นะคะ
ครับ
ก็มีความเป็นไปได้ว่าการเมืองของตุรกีนับจากนี้อีก ห้า ปีเนี่ยอาจจะเห็นชัดขึ้นนะคะในเรื่องของการแบ่งขั้วฝั่งเสรีนิยมนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นฝั่งอนุรักษ์นิยมไม่แน่ใจเขาเรียกกันแบบนั้นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าสองฝั่งนี้เดี๋ยวเราได้เห็นนะคะกับการเลือกตั้งรอบต่อไปของตุรกีก็ไม่แน่ใจว่าแอร์โดอันจะสามารถยืนระยะเป็นประธานาธิบดีได้ครบ ห้า ปีหรือเปล่าต้องจับตาดูน่าสนใจ เพราะว่าประเทศตุรกีถือว่ามีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคแถบๆนั้นก็คือแถบยุโรปตะวันออก
ครับแล้วก็มีความสัมพันธ์ในเรื่องของสมรภูมิการเมืองระหว่างประเทศด้วยเพราะว่าตั้งอยู่ในจุดที่เรียกว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้นหลายอย่างแต่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับก็มีผู้นำประเทศอื่นๆอย่างในยุโรปเนี่ยเขาก็ค่อยๆทยอยแสดงความยินดีกับเออร์โดอันแล้ว
อ่า ค่ะ ใช่ ค่ะ